สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่ผมมาถึงบ้านอาจารย์ตอแล้ว นะวันนี้พอดีอากาศหนาว วันนี้หนาวเป็นพิเศษเลย นะตอนนี้อุณหภูมิอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด องศา นะสำหรับแถวนี้ก็ถือว่าหนาวแล้วนะหนาวแล้ว นะเดี๋ยวมาดูว่าอาจารย์ตอทำอะไรอยู่แวะมาหาอาจารย์ตอหน่อยเดี๋ยวเราไปดูกันอาจารย์ตอทำอะไรอยู่ เฮ้ย
อ้าว
ทำอะไรวะ
มาไงพี่
เห็นหนาวหนาวอ่ะ ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นอาการหนาว
มาทำผิงไฟเปล่า หนาววันนี้ ผมก็เลยมาก่อไฟไว้
โอ้โห นี่ทำกับข้าวหรืออะไรเนี่ย
ว่าว่าจะเดี๋ยวจะย่างหมู
อืม
หนาวไหม ลมลมแรงมาก
เฮ้ยวะอากาศอย่างนี้ย่างหมูน่าจะอร่อยอยู่
เคยเห็นในหนังไหม
ทำไมวะ
เอฟเฟกต์อะเอฟเฟกต์ เคยเห็นแม่มดไหม
ไหนไหน เอาดูดิ เฮ้ย เฮ้ย
เห็นไหม
เฮ้ยแจ๋วว่ะ บ้าเปล่าเนี่ย ไล่คาถาหน่อยนี่ใช้ได้เลยเนี่ย อะไรอะนะ
นะ
ที่ปิ้งเหรอ
เออ
หญ้าขึ้นอย่างเงี้ยนะ โอ้
มันไม่ได้ปิ้งนาน
จะมากินได้ไหมนะ
อ้าวเอาเผาไฟก็ฆ่าเชื้อได้แล้ว
โอ้โห เออ เฮ้ยเข้าน้ำมันปะ ปวดฉี่
อ่า
โอ้ย
อะไรพี่
หายสายฉีดด้วย
อะไรนะ
สายฉีดบ้านรั่ว
เอา
น้ำเต็มบ้านแล้วนะ
ไหนอะ เอาพี่ปิดน้ำยัง
ยังจิบหายเข้าไปเปียกหมดเลย
โอ้
รั่วตั้งแต่เมื่อไหร่นะ
โอ้ ไอทำอะไรมันรั่วเนี่ย
กูจะรู้ไหมเนี่ยบ้านมึงนี่ จิบหายไปซื้อที่ไหนเนี่ย
นี่ซ่อมได้ตรงเนี้ย
สายฉีดเนี่ยนะ
ใช่ใช่
เฮ้ยพูดไปเล่น
เดี๋ยวเดี๋ยวผมซ่อมให้ดูเดี๋ยว DIY ซ่อมให้ดู
เฮ้ยงั้นถ่าย DIY เลยดีกว่า
ได้ได้เดี๋ยวผมซ่อมให้ดูปิดน้ำก่อน เดี๋ยวถอดนะ เดี๋ยวไปเอาเครื่องมือ แป๊บ ครับสวัสดีครับผมวันนี้เรามาพบกับ DIY อี พี สี่ นะครับผม วันนี้เราจะมาทำการซ่อม สายฉีดชำระ ก็คือเราสามารถซ่อมเองได้นะครับ สายฉีดเนี่ยบางทีบางคนแบบ ใช้ใช้อยู่แล้วก็น้ำพุ่ง เหมือนเมื่อกี้เหมือนบ้านผมอะน้ำพุ่งออกไปปุ๊บ ทิ้งเลย
ทิ้งดิกูก็ทิ้ง
ไปซื้อใหม่
เออ
จริงๆมันซ่อมได้นะ
เส้นมันก็ไม่ได้ถูกกันนะ
เส้นละร้อยสองร้อยหน่อยอันดีๆก็ประมาณสามสี่ร้อยอ่ะ
อืม
ยิ่งถ้ามียี่ห้อนะประมาณหกเจ็ดร้อยเลยนะเป็นพันก็มี
มันซ่อมได้จริงๆเหรอวะ
ได้ได้เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับเนี่ยครับสายฉีดที่เพิ่งถอดมาเมื่อกี้ เดี๋ยวผมทำให้ดูเลยนะครับผม เครื่องมืออุปกรณ์ก็ง่ายๆนะครับมีคีมนะครับคีมใหญ่อันนึงแล้วก็ถ้าใครมี ประแจเลื่อนนะครับที่เป็นที่เป็นตัวล็อกอ่ะประแจล็อกอ่ะ
คีมล็อก
คีมล็อกอืม ก็ใช้ได้แทนได้แล้วผมไม่มี ก็ใช้คีมสองอันไปก่อนนะครับ แกะยาง ถอดมาปุ๊บก็แกะยางนี้ออกก่อน ครับเอาลูกยางนะครับมันจะมีมันจะมีซีลยางอยู่ของของสายฉีด แต่ละอันจะมีซีลยางอยู่สองฝั่งแล้วก็ฝั่งนี้ถอดฝั่งนี้ออก เนี่ยซีลยาง
เอามาดูใกล้ๆเลยโชว์มาใกล้ๆกล้องหน่อยดิ
จะมียางยางแบบเนี้ย เราแกะออกมาก่อนนะครับ เก็บไว้ มันจะแกะยากหน่อยนึงถ้ามันใช้มานานๆแล้วมันจะแกะไม่ค่อยออก ค่อยๆแกะอย่าให้ยางฉีกนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องใช้อยู่ มันเลื่อนไม่ค่อยลงนะตรงเนี้ยมันมันตัน เนี่ยสองอัน เมื่อกี้มันรั่วมันรั่วตรงนี้นะ
ไหนไหนมันรั่วตรงไหน
รั่วแถวนี้แหละ
อืม
แต่ว่าเราไม่รู้ใช่ป่ะ
อันนี้มันแข็งแข็งอย่างนี้ทำไมมันรั่วได้วะ
มันมีมันมียางข้างในจริงๆแล้วมันมีมันจะเป็นสายเหมือนสายยางอ่ะ เหมือนยาสายยางน้ำอ่ะสอดอยู่ข้างในเนี้ย
อืม อ๋ออันนี้เป็นตัวครอบมันเฉยๆเหรอ
ใช่ใช่
อืม ถอดไง
มันน่าจะขาดตรงเนี้ย มันถอดตรงนี้ได้นะครับเดี๋ยวเราล็อก
อืม
คีมล็อกนะครับ คีมล็อกข้างหนึ่ง หัวจับฝั่งนี้ บิดนะครับ นี่มันน่าจะแตกแล้ว
อ๋อ
เนี่ยหลุดออกมาเลย เนี่ยเป็นสายแบบเนี้ย
อ๋อมันก็เป็นสายสายยางอย่างนี้นี่หว่า
นี่มันแตกเห็นไหม
ไหนไหน เห็นไหมเนี่ย
เห็นไหม
เออเออเห็นแล้ว
มันแตก
อ๋อโหน้ำพุ่งอย่างกับมังกร
ตัวมันจะพังตรงนี้แหละอันนี้ไม่พังนี่เห็นไหมนี่มันเป็นแบบมันเป็นนี่ไง เป็นสแตนเลสเป็นอันเนี้ยมันจะไม่พังมันยืดอย่างเงี้ยแต่จริงๆอ่ะตัวนี้มันมันยืดไม่มันยืดตามไงไม่ยืดตามปุ๊บแรงดันน้ำเยอะๆปุ๊บ
อืม
อันนี้ก็จะแตก
อืม อะไรไงต่อ
ทีนี้เราก็ตัดครับเนี่ยตัดตัวนี้ตัดที่มันแตก ตัดให้มันพ้นมานะตัด ให้มันเรียบแบบนี้
อื
เอาคัตเตอร์เอาคัตเตอร์แบบปอกๆหน่อยก็ได้
ม
ไม่ต้องเรียบอะไรมากก็ได้เพราะว่าตัวนี้มันจะสวมเข้ากับในสวมเข้ากับตัวนี้จะสวมกลับไป
แล้วมันจะสวมยังไง
ก็ถอดถอดตัวนี้ออกออกจากกันสองอันเนี้ย ถอดออก
ถอดยังไงวะ
มันหลุดมันสวมเฉยตัวเนี้ย <coughs> คือมันตัวพลาสติกเนี่ยสวมเข้าตรงนี้เฉย
อ๋ออ๋ออ๋อ
ล็อกเฉย ล็อกบีบบีบไง บีบยาง ออกมาปุ๊บก็จะเป็นยาง เห็นไหมครับ
อ๋อแล้วก็ดึงอันนี้ออกมาเลย
ใช่ออกมาเลย เนี่ยเป็นแค่แบบนี้เองเนี่ยเป็นสวมเฉย
อ๋อเป็นเหมือนหางปลาอย่างเงี้ยเฉยๆนะ
ใช่เป็นสวมแล้วก็ตัวพลาสติกเนี่ยบีบบีบเข้าอย่างนี้เฉยแล้วก็
อื
ล็อกขึ้น
มกูก็นึกว่ามันย้ำมันอะไรมายังไง
ไม่ไม่ไม่ครับไม่ได้ย้ำอะไร
เออว่ะเฮ้ยไม่มีใครรู้อะเนี่ย
เนี่ยตัวนี้ก็สวมเข้าไปเหมือนเดิม สวมกลับไปตัวนี้ก็ใส่ นี่ครับแล้วก็บีบขึ้นไป เวลาสวมใหม่มันจะแข็งหน่อยแล้วก็บีบขึ้นไป
อืม เฮ้ยหาหากินง่ายเว้ย
เนี่ยบีบขึ้นไป
อ๋อเข้าไปอัดกับมันให้มันให้มันแน่นเหมือนเดิมไปบีบไอ้ตรงหางปลาให้มันแน่นนะนะ
ใช่ใช่ครับตัวนี้มันจะเป็นตัวบีบ
อืม บ้าไอ้หมอนี่ไม่ธรรมดาเว้ย เมื่อก่อนทำอะไรกินวะเนี่ย
อะไรนะ
เมื่อก่อนทำอะไรกินวะเนี่ย
ไม่อยากจะพูดเลยอดแทบตายเหมือนเดิม <laughs> ครับเนี่ยเนี่ยพอดีกลับไปเหมือนเดิมแล้วตอกหน่อย ฟับ เหมือนเดิม
อื
เข้าไปก็สวมกับเหล็กสวมกับตัวนี้เหมือนเดิม
ม
บีบปั๊บ ตอก เรียบร้อย
เสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้ว
เฮ้ย
เห็นไหม ง่ายๆครับซ่อมง่ายๆเนี่ยเดี๋ยวผมไปติดให้ดูเลย
ชัวร์ปะเนี่ย เงาหน้าจอเลยนะ
ได้ได้ นะครับแล้วก็เอายางใส่ครับ ยางใส่เหมือนเดิม
หนาวหนาวอย่างนี้นะมึงเฮ้ยถ้าเฟลขึ้นมาละมึง
เนี่ยยางใส่ เนี่ยมันแน่นแล้วเนี่ยแต่ว่าตัวนี้มันจะดึงออกมาง่ายหน่อยแค่นั้นเอง แต่มันไม่เกี่ยวกันตัวนี้
อ๋อเพราะมันไม่ได้
ใช่มันไม่มันไม่ใช่รับแรงน้ำ
รับแรงน้ำอะไรเลยมันมันมันเป็นเหมือนปลอกเฉยๆนะ
ใช่ครับเราก็บีบมันหน่อยก็ได้ถ้าอยากให้มันแน่น เดี๋ยวผมบีบให้ เดี๋ยวผมบีบให้ดูแต่มันใส่ยางไปแล้วเมื่อกี้ บีบให้มันเข้าไปหน่อย
อ๋อไอ้นั่นมันหลวมไอ้ตรงปอกมันน่ะนะ
ใช่ครับ ก็คือตัวนี้มันจะอัดอัดขึ้นกับตัวปอกนี้ไงต
อือัหือ
วเนี้ยอัดขึ้นมาปุ๊บชนลูกยางปั๊บล็อกขึ้นไป
อืม โอ้ทิ้งมาไม่รู้กี่เส้นแล้วเนี่ย
จริงเหรอ
อืม
โอ้ เสียดายตังค์ครับเนี่ย ตัวเนี้ยไม่ต้องใช้ครีมนะให้ใช้มือหมุน
ทำไมถ้าใช้ครีมแล้วเป็นไง
ครีมมันเดี๋ยวมันแตก
ถ้ากลัวเจ็บมือ
ฮะ
ถ้ากลัวเจ็บมือใช้ครีมได้ไหม
ไม่ต้อง ไม่ต้องใช้ไอ้เทปมันสายนะเทปมันเกลียวนะ มือหมุนพออยู่
แล้วเห็นบางคนเขาใส่เทปพันเกลียวด้วยนะ
นะ
เขาใส่เทปพันเกลียวนะใส่เพื่ออะไรวะเพราะมันไม่ได้รับอะไรอยู่แล้วน้ำมันไม่ได้มาอยู่แล้วมันมาอยู่ตรงลูกยางหมดใช่ไหม
กันไงแบบสไตล์ช่างเดิมอะ
กันเหนียวอ่ะ เสร็จแล้วอ่ะ
เรียบร้อยครับเดี๋ยวเราไปติดกัน
ไป
นะครับ
มันสลับฝั่งกันได้ไหมหัวไอ้ไอ้สองฝั่งเนี่ยหัวสายอ่ะ
อันไหนครับ เนี่ยเหรอ
เออ
ได้ครับ เพราะมันเกลียวเกลียวมันเท่ากันสีสีหัวมันเท่ากัน
อ๋อแต่มันไม่สวยเฉยๆนะ
ใช่ไม่มีใครทำอ่ะ
เฮ้ยไม่แน่มันอาจจะ ฉีดตูดดีขึ้นวะ
เป็นไงครับ
ไอ้ยะ ฮันแน่
ไม่มีรั่วไม่มีหยด เงียบกิ๊บ
เฮ้ยเจ๋งว่ะ
เรียบร้อยครับผม เป็นไงครับ ถ้ามีประโยชน์กับทุกคนก็ฝากกดไลค์กดแชร์และก็ subscribe กับหัวขวด แชนแนล นะครับผมเดี๋ยวเรามาพบกัน อี พี ห้า นะครับผม
โอ้ย
สวัสดีครับ
สัตว์ปิดคลิปในห้องน้ำ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว insert อีกหน่อย เนี่ยแม่งเจ๋งว่ะ ไอ้ที่หยดหยดนี่คือเปิดให้มันหยดใช่ไหมไม่ใช่รั่วใช่ไหม
เปล่าครับเมื่อกี้ผมปิดไม่แน่น
อ๋อ
เมื่อกี้เมื่อกี้มันน่าจะนี่
ไปโอเค
ครับผม